ซินแสหมิงตื่นตื่น อัดดวงรายสัปดาห์ให้ เอฟ ซี ยังนี่วันพฤหัสแล้ว ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้จันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึงอาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคม ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนนั้นดีไม่ดีสลับกันทั้งสัปดาห์เลยเดี๋ยววันนี้ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้หงุดหงิดเอามาหงุดหงิดสิเอาดีขึ้นเดี๋ยวเงินเข้าเดี๋ยวมีเรื่องหงุดหงิดอีกแล้วเดี๋ยวหาเดี๋ยวเหวอะไรก็ไม่รู้สัปดาห์หน้านี้ไปดูให้ดีเถิดนะครับ โผล่มาวันจันทร์ก็หงุดหงิดเรื่องงานนะมันมีผู้ร่วมงานหรือว่างานบางอย่างทำให้เราหงุดหงิดหรือเหมือนกับร่างกายเราไม่ค่อยพร้อมแต่มันมีเรื่องงานที่เราจะต้องแก้ปัญหาแล้วก็คนอื่นเสือกให้คนอื่นทำแทนก็ไม่ได้เราต้องทำเองอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็วันจันทร์ก็จะจุกหงิดจุกจุกไม่ใช่จุกหงิดหงุดหงิดจุกจิกหน่อยนะครับพอมาอังคารพุธ happy ขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องการเงินการทองหรือผลประโยชน์หรือรายรับน่าจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเข้ามาทำให้คุณ happy ขึ้นในเรื่องเงินเงินทองทอง นะนะครับวันที่ สามสิบแล้วก็หนึ่งนั่นแหละเป็นวันแห่งความโชคดีของชาวลัคนาราศีมีน พอมาวันพฤหัสอ้าวมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดอีกแล้ว สุขภาพไม่ค่อยดีเครียดระวังเกี่ยวกับมึนๆหัวไมเกรนนี่แหละครับดาวมันโคจรไว้แบบนั้นดาวเจ้าตัวเองก็ยังอยู่ในเรือนวินาศอะเนาะก็ต้องระวังหน่อยส่วนสัปดาห์หน้าดาวย้ายสามดวง สามธันวาดาวศุกร์ย้ายเข้าเทวีโชคอยู่ในเรือนลาภะ ดาวอังคารดาวพุธย้ายวันที่สี่ธันวาก็บอกแล้วย้ายสามดวงไงแต่มันก็ย้ายแล้วทำให้ชะตาคุณเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีอยู่เหมือนกันแหละ พอวันพฤหัสจุกจิกหงุดหงิดปั๊บอ่ะวันศุกร์จะโชคดีได้เงินอีกแล้ว หรือติดต่ออะไรในเรื่องเงินเงินทองทองจะได้รับความสำเร็จดีในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อาจจะเป็นวันที่ชาวลัคนาราศีมีนได้เดินทางท่องเที่ยวหรือไปเที่ยวไหนสักอย่างหนึ่งหรือไม่ก็หาเรื่องไปทำบุญไปไหว้พระสักก็ได้ นะครับชาวลัคนาราศีมีนนะนะนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับดาวเจ้าเรือนความรักคือดาวพุธโคจรเป็นประ นะอยู่ในภพลอยกลางฟ้าอยู่ในเรือนการงานอาจจะมีใครสักคนหนึ่งมาชอบพอกันกับเราซึ่งมาจากเรือนการมาจากงานก็ได้แต่ก็ระวังจะไปเจอเอาคนมีเจ้าของนะเขาอาจจะมีแฟนหรือมีผัวมีเมียอยู่แล้วก็มาเจอกันจากงานนะก็มาชอบเราหรือว่าเราไปปิ๊งเขาอะไรอย่างนี้แหละดูให้ดีเหอะ <laughs> ในสัปดาห์หน้านะ นะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว นะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วคู่จะทำให้จุกจิกหงุดหงิดกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง นะคู่อาจจะทำให้จุกจิกกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเช่นเรื่องญาติพี่น้องเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่อง อะไรอย่างนี้แหละนะแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ต้องไป ซีเรียสอะไรกับมันหรอกภาพรวมๆแล้วก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ส่วนวันที่ไม่ดีก็บอกไปแล้วนะขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล